มีอะไรฝากถึงมวลชนที่เขารอกันอยู่ตรงด้านหน้าไหม
ก็กราบขอบพระคุณสำหรับทุกกำลังใจนะครับที่ให้พวกเราพรรคก้าวไกลโดยตลอดมายังไงก็จะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังแน่นอนครับ
Mister Pita, what makes you confident that you get, that you get off the hook today?
Uh, facts, legal basis, consistency of the legal system here in Thailand. If you look at the past, whether uh, you determine it's a media company or not, it's not just the registration, but it's also the media, uh, the revenue of the bandwidth. And I think I've, I've fought my case through articulation of facts and collection of facts, whether it's personal or professional.
Is this case comparable to what has happened to your predecessor, Mister Thanathorn?
I think it's a contrast, not a comparison. It's a, it's a contrast of those uh, who the court deemed as uh, not not in favor, yeah, and then it's a compar- comparison with those. So so we've used that line of argument in the in the in the court in the last month. It's a de- it's only a detour, you know. We're moving forward. We have in terms of scenario analysis. So regardless of uh, what the verdict is today, we'll.
มติจะออกมาเป็นเอกฉันท์ไหมคะ
อันนี้ผมไม่สามารถก้าวล่วงได้ครับ
ท่านบอกเป็นแนวทางนั้นเป็นยังไงบ้าง
นี่ครับเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอพี่ตองเข้ามาแล้วครับครับค่อยๆครับค่อยๆครับยังพอมีเวลาครับโอเคเชิญเลยนะครับก็ยังรู้สึกตั้งใจตลอดมานะครับก็ต้องใช้โอกาสนี้ในการขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็สมาชิกพรรคแล้วก็คนที่ทำงานในพรรคทั้งหลายพนักงานที่คอยให้กำลังใจนะครับในการต่อสู้มาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ต้องขอบคุณทีมกฎหมายของพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะด้วยนะครับเพราะว่าก็ทำงานอย่างหนักมาตลอดช่วงหกเดือนที่ผ่านมาโดยเฉพาะพวกช่วงโค้งสุดท้ายตอนปีใหม่ก็ยังทำคำแถลงปิดคดีอยู่ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยแต่ว่าทางสำหรับผมก็ยังมั่นใจในข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ความบริสุทธิ์ของผมครับ
เตรียมพร้อมสำหรับผลทางบวกและทางลบไว้ทั้งสองด้านหรือเปล่า
ถูกต้องเลยครับก็เรามีเตรียมตารางนะครับแล้วก็แผนดำเนินงานของพรรคก้าวไกลแล้วก็ผมตลอดทั้งปีแล้วนะครับไม่ว่าผลจะออกมาเป็นคุณหรือเป็นก็คือทำงานเพื่อประชาชนต่อไปไม่ว่าจะแบบไหนก็เสาร์อาทิตย์นี้ก็ลงพื้นที่เหมือนเดิมมีแผนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่จะให้ในตรงนี้ค่ะ
ครับก็ยังมั่นใจตามบรรทัดฐานของคำตัดสินนะครับของศาลรัฐธรรมนูญเองหรือศาลฎีกาแผนกเลือกตั้งหรือศาลปกครองสูงสุดนะครับก็ถ้า ใครได้ลงจะเห็นแล้วครับว่าการที่จะเป็น ตรงนั้นต้องมีใบประกอบบ้างซึ่งตรงนี้เราก็ได้นำข้อเสนอนี้สู้ในชั้นศาลไปแล้วนะครับก็คงลงรายละเอียดมากไปกว่านี้ไม่ได้ครับ
วันนี้จะยังเหลืออะไรที่รู้สึกว่าเป็นความกังวลใจอยู่เล็กน้อยบ้าง
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับไม่ว่าจะข้อเท็จจริงในอดีตแล้วก็สถานการณ์ในปัจจุบันนะครับแล้วก็เรื่องเรื่องในอนาคตก็อย่างที่บอกว่ายังไงก็ทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนเป็นนักการเมืองเหมือนเดิมมีแผนตลอดทั้งปีแล้วนะครับซึ่งก็คงจะใช้เวลาอีกไม่นานที่ผมได้รับมอบหมายจากทางหัวหน้าพรรคชัยธวัฒน์ว่าให้ทำ road map นะครับ strategic road map ของพรรคก้าวไกลในการทำงานปีที่จะถึงนี้ก็ก็ก็ยังมีแผนรองรับเรียบร้อยแล้วก็ประชาชนไม่ต้องกังวลนะครับ
นั่นแปลว่ามั่นใจมากถ้าอย่างนั้นสิ่งแรกที่จะก้าวออกมาหลังจากฟังคำวินิจฉัยจะไปทำอะไรต่อนอกจากเข้าสภาแล้ว
ก็คงเตรียมแผนเตรียมการแถลงครับเตรียมการแถลง road map การทำงานของพรรคก้าวไกลนะครับ
จะไปพบมวลชน
แล้วก็มีแขกจากต่างประเทศมาวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์ลงพื้นที่ภาคเหนือครับ
มีอะไรฝากถึงมวลชนที่เขารอกันอยู่ตรงด้านหน้าไหม
ก็กราบขอบพระคุณสำหรับทุก